สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale ทุกคนค่ะ วันเนี้ยกำลังจะออกไปรับน้องเดล แต่ว่าป๊าได้บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออาบน้ำก่อน วันนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลย แล้วเมื่อเช้าตอนไปส่งน้องเดลนะคะ ขึ้นรถไปแม่ฝนก็ได้กลิ่นแบบเหม็นอะเหม็นมาก ตอนแรกก็คิดว่าเหม็นแอร์หรือเปล่าพอเอาหน้าไปดมที่แอร์ ไม่ได้เหม็นแอร์นะคะ เหม็นหัวป๊าไดร์แล้วเนี่ยเราจะมาจัดการป๊าไดร์กัน ไม่ชอบสระผมใช่ไหม ได้ ยาสระผมก่อน ยาสระ นี่มันสบู่ ยาสระผมก็ได้
ใคร
ฝนปวดฉี่ปวดฉี่เปิดให้หน่อย
ไม่ได้ล็อก
ฮะ
ไม่ได้ล็อกไม่ได้ล็อกเข้ามาเลย
อาบน้ำไม่ล็อกประตูเหรอ
อยู่แค่นี้อ่ะจะล็อกทำไม ที่สระผมมานะไม่ต้องมาหาว่าผมเหม็นอีก มันก็ผมมันเยอะจังวะ ผมมันเยอะจังวะ หายใจไม่ออกอ่ะทำไมยาสระผมยี่ห้อนี้มันเยอะจังอ่ะ ล้างเท่าไหร่ก็ไม่หมด ฝนได้ยินไหมอ่ะ เอาออกไปแล้วเหรอ โอ๊ยแบบตัวแล้วหัวเนาะ เสียงอะไรวะ โอ๊ยมองเปิดตาไม่ได้อ่ะ
โอ้คนแล้ว
อะไรนะ แป๊บนึงเข้าหูอ่ะไม่ค่อยได้ยินเลย โอ๊ยไม่หมดอ่ะทำไมผมยี่ห้อนี้มัน
ใช่เหรอ นี่
โอ้โหฝนเปลืองปะเนี่ย
ก็พี่อะไม่ชอบสระผมอะ
ไปถ่ายที่อื่นเลยโป๊ะ
อะ
อะไรอ่ะ
เอาไป
โอ้โห นี่ขวดพี่เพิ่งซื้อมานะ
ใช่ อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ
ทุกคนครับดูดิแม่ฝนน่ะ โลกร้อนเลยเนี่ย
ไม่หรอก ก็พี่อะไม่สระผมเดือนนึงจะสระสักทีนึงอะมันเหม็นมากอะรู้ไหมอะอาบน้ำแล้วก็ไม่สระผมมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
เดี๋ยวก่อน แบบฟองเยอะมากอะว่าแล้วไปฟองเยอะมาก
โอ้ย หอมมากเลยหอมหอม
ก็ว่าอยู่นี่เข้าตูดไปหมดเลยเนี่ย เฮ้ยพี่โป๊อยู่มาถ่ายทำไมเนี่ย เฮ้ย ไม่โป๊ใช่
ไม่โป๊ะ
อะไรยังไม่จบคลิปอีกแล้วนะ
ลาใจได้แกงใจได้แกงมาได้เอ้า ต่อไปถ้าเปิดอาบน้ำมันจะล็อกประตูทุกครั้งเลยแล้วเอาอะไรมากั้นไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้
ล็อกก็กดได้
ก็อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเรา Around the Dale ด้วยนะ
ที่จะเอาแฟบอะเทใส่หัวเธอ
เดี๋ยวรู้ เลย ไปก่อนแหละบ๊ายบายไปรับน้องเดลก่อน